หลากรสหลายชาติ วันหนึ่ง ฝนตกหนัก พ่อค้าแม่ขายที่ตั้งแผงขายของอยู่หน้าวัด ขายของแทบไม่ได้ จนกระทั่งบ่าย พ่อค้าขายซาลาเปาเต็มซึ้ง เหลือเยอะแยะแบบนี้ เอายังไงดีนะ ขายยังไงก็คงขายไม่หมด คิดได้ดังนั้น จึงจัดแจงกินซาลาเปาเสียเอง คนขายข้าวโพด เห็นข้าวโพดเต็มกะละมัง ขายยังไงก็คงขายไม่หมด คิดได้ดังนั้น ก็จัดแจงกินข้าวโพดเสียเอง คนขายลูกชิ้นปิ้ง เห็นลูกชิ้นปิ้งเหลือเต็มตู้ ขายยังไงก็คงขายไม่หมด เมื่อคิดได้ดังนั้น ก็จัดแจงกินลูกชิ้นปิ้งเสียเอง คนขายไอศกรีม เห็นไอศกรีมเหลือเต็มถัง ขายยังไงก็คงไม่หมด คิดได้ดังนั้น ก็จัดแจงกินไอศกรีมเสียเอง พ่อค้าทั้งสี่กินแต่ของตัวเอง กินไปไม่เท่าไหร่ก็รู้สึกเบื่อ กินต่อไปไม่ไหว เณรน้อยคนหนึ่ง เดินออกมาจากวัด เขาซื้อของจากพ่อค้าทั้งสี่ แล้วมานั่งกินที่ศาลาใกล้ๆ กินซาลาเปาเสร็จ ก็กินข้าวโพดต้ม กินข้าวโพดต้มเสร็จ กินลูกชิ้นต่อ กินลูกชิ้นเสร็จ ก็ตบท้ายด้วยไอศกรีมแสนอร่อย อิ่มอร่อยหลากรสหลายชาติ พ่อค้าทั้งสี่ ต่างมองจนน้ำลายสอ ครู่ต่อมา เณรน้อย เดินกลับเข้าวัด พ่อค้าทั้งสี่จัดแจงแลกของที่ขาย เอามากินกันอย่างอร็ดอร่อย ช่างหลากรสหลายชาติจริงๆนะ